ถามที่ถามผมบ่อยมากที่สุดคือเบรกรั่วมาจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับ เบรกรั่วเนี่ยมันมาจากสาเหตุตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ ตัวยางดิสเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นยางดิสเบรก เพื่อนๆจะเห็นดูนะครับว่ามันไม่กลมนะความไม่กลมของมันไม่กลมของมันมันมีที่มาที่ไปนะครับ รถคันนี้ทำเบรกมาแล้วนะครับ ตอนทำเบรกมาเนี่ยเขาเปลี่ยน ทุกอย่างเลยนะแต่เปลี่ยนแล้วก็ยังเบรกก็ยังรั่วอยู่นะครับจะสังเกตได้นะตัวลูกสูบหรือว่าตัวลูกสูบคาลิเปอร์เบรกเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวของคาลิเปอร์เบรก นะครับตัวที่ผมกำลัง โฟกัสให้ดูนี่ก็คือยางดิสเบรก ยางดิสเบรกเนี่ยมันมีความผิดปกติยังไงมันถึงรั่วนะครับถึงแม้จะทำมาใหม่แล้วก็ยังรั่วอีกนะครับ ก็เสียเงินซ้ำซ้อนไปมานะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามมานะครับว่า สาเหตุ ของการรั่วคืออะไร สวัสดีเพื่อนๆนะฮะที่ใช้รถนะครับและเพื่อนๆที่ ไม่ได้ใช้รถแต่สนใจเรื่องรถนะเอาง่ายๆนะฮะ ชิ้นนี้คือยางดิสเบรกนะอาการเบรกของคันนี้คือเติมน้ำมันเบรกลงไปแล้วน้ำมันเบรกมันรั่วนะครับพอเหยียบเบรกก็ยิ่งรั่วหนักเข้าไปอีกนะครับตัวนี้เป็นยางดิสเบรกนะครับยางดิสเบรกหน้านะครับ รถทุกคันเลยนะฮะจะมีระบบเบรกก็คือข้างหน้าเป็นดิสเบรกข้างหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ ดัมเบรกเนี่ยเราก็ว่ากันหลายครั้งหลาย EP แล้วนะฮะคราวนี้ว่ากันเรื่องด้วยดิสเบรกนะครับ รถแทบจะทุกคันเลยเอาง่ายๆถ้าออกมา จำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้ก็คือข้างหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ องค์ประกอบส่วนประกอบของ เบรกดิสเบรกเนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือ 1 ยางดิสเบรกนะแล้วก็ตัวเสื้อคาลิเปอร์เบรกนะครับแล้วก็ลูกสูบนะครับนะลูกสูบเบรกนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวคาลิเปอร์เบรกมันนะครับ ผมจะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะตัวเก่าของมันเนี่ยมันไม่กลมเห็นไหมครับมันไม่กลมนะมันไม่กลม ก็ สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันไม่กลมก็คือเวลาเรา เปลี่ยน หรือว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราต้องทำความสะอาด ตัวคาลิเปอร์ให้มันสะอาดเลยนะฮะห้ามมี อะไรตกค้างอยู่ส่วนมากมันจะเป็นสนิมนะอันนี้ก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ สาเหตุเพราะว่ามันมีสนิมนะครับ ลูกยางมันก็เลยไม่กลมเพราะว่า ลูกยางไปนั่งบนสนิม นะเอาง่ายๆลูกยางมันนั่งบนสนิมพอเราใส่ตัวคาลิเปอร์เข้าไปเราอาจจะ ใช้กำลังนะดันมันลงไปนะ ตอนแรกมันก็อยู่ครับพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะไม่อยู่เลยเพราะว่าตัวยางเนี่ยพอมันผิดรูปแล้วมันไม่สามารถรัดตัวลูกสูบคาลิเปอร์เบรกได้มันก็ทำให้เบรกมันรั่วนะนี่ก็ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับ เบรกถ้า ตัวยาง ดิสเบรกเนี่ย มันไม่กลมนะมันไม่กลมมันไม่สามารถรัด ตัว ชิ้นส่วนที่มีการขยับเขยื้อน ชิ้นส่วนที่มีการขยับเขยื้อนก็คือตัวลูกสูบคาลิเปอร์เบรกนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยน้ำมันเบรกจากแม่ปั๊มเบรกเนี่ยมันจะไปดันตัว ลูกสูบคาลิเปอร์เบรกเพื่อจะไป กดผ้าเบรกไปติดแนบชิดกับจานดิสเบรกนั่นคือหลักการง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะ ป้องกัน ปัญหานี้ได้ไหมนะครับ คำตอบนี้ก็เราต้องสะอาดอย่างเดียวนะเราต้องทำความสะอาดมันคันนี้เขาทำเบรกมาแล้วนะครับ สังเกตได้นะคือเขาเปลี่ยนทั้งชุดซ่อมคาลิเปอร์เบรกเปลี่ยนทั้งลูกสูบดิสเบรกเปลี่ยนทั้งผ้าเบรกนะใช้ไปไม่ถึง 3 วันนะเบรกก็รั่วอีกนะอันนี้ผมก็เลยต้องมาทำคลิปบอกเล่านะครับว่า สาเหตุที่เบรกมันแตก1นะ ความสะอาดล้วนๆเลยนะมันต้องสะอาดนะครับ2เวลาใส่เนี่ยเวลาใส่ต้องระมัดระวังเลยนะครับ เราอาจจะใช้ น้ำมันเบรกทาก็ได้หรืออาจจะใช้จระบีใช้เฉพาะระบบเบรกนะครับไม่ใช่จระบีลูกปืนล้อนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบเสร็จนะฮะน้องๆที่ถามเข้ามาว่าทำไมเบรกมันแตกก็ มันแตกเพราะว่าไม่สะอาดนะ คือไม่สะอาด มันก็เลยทำให้มันแตก ง่ายๆนะครับ ก็เจอกับผมได้ไหมเนี่ย คลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมโดน YouTube ปิดกั้นนะฮะยังไงก็ ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ทำผิดกฎอะไรอาจจะโดน ร้องเรียนหรือ โดนรายงานนะฮะเพื่อนๆอาจจะไปกดตัวรายงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ก็โดนYouTube ร้องเรียนใช่ นะฮะไม่เป็นไรครับ ก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชม เจอผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับผม ไปละ